Get to cry and dream 扉だけの理想街が雑音に溺れはしゃいでも僕は歌い舵を。
มากราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องชาวไทยทุกท่านครับตอนนี้ผมนายโซเย่คนเดิมจะอยู่เกม Seven Knights Online Server Asia นะ โอเคไหม คลิปนี้เป็นคลิปการรีวิวดันเจี้ยนใหม่ ดันเจี้ยนพิเศษที่จะเปิดเพียง 7 วันเท่านั้น เป็นดันเจี้ยนอัศวินมังกรเว้ย ก็คงคิดว่าไอ้พวกเนี้ยศัตรูพวกเนี้ยคือคอยทำหน้าที่ปกป้อง มังกรใช่ไหม เหมือนกับว่าคอยรักษา ของมังกรไว้อะไรประมาณนี้ คือ skill อะปกติเหมือนเดิมทุกอย่างเพิ่มเติมคือมีความเกรียนขึ้นมากว่าเดิม 1 ไม่สามารถใช้ยูชินเพิ่ม cooldown พวกมันได้ เสี่ยวก็ไม่ได้ ผมลอง test มาแล้ว 2 ตอนเนี้ย ไอ้ศัตรูเนี่ยซิก skill ของซิกติด death ครับ skill มันจะติด death แล้วมันจะสะท้อน damage 50% ด้วย คารอน heal แรงมากๆ แล้วก็สะท้อน damage ด้วย 50% เอสปาดา การเวทเหมือนเดิม skill ติด death เหมือนเดิม แต่ว่าจะมี อมตะ 3 turn ต้องเอาตัวไปเร่งอมตะมันออกก่อน โอเคเนาะเซอิน skill ล่าง เหมือนเดิม เพิ่มเติมคือฟันแล้วติด death โอเคไหม skill นี้ เหมือนเดิม เพิ่มเติมคือเป็น Void Shield น่าจะ Void Shield เหมือนของริปโป้อะรู้สึกเหมือนจะ 5 ครั้งนะ ถ้าเกิดผมจะผิด น่าจะ 4-5 ครั้งเนี่ย แต่น่าจะเป็น 5 ครั้งมากกว่า โอเคเนาะ อีนี่โหดร้ายสุดๆคืออีนี่ คืออะไร skill เนี้ย skill ลูกไฟกับ skill เนี้ย มันติด death ทั้ง2 skill เลยเว้ย แม่งเอ้ย ติด death ด้วย เท่านั้นไม่พอ skill ล่างเหมือนเดิมคือการเวท เพิ่มเติมคือการเป็น Void Shield แบบริปโป้ น่าจะ 4-5 ครั้งเหมือนกับเซอิน ตัวที่ผมแนะนำให้เอาไปนะ อะไรวะ เอามันเข้าไปแล้วเข้าไม่ได้ นี่ทีมแบบนี้ก็ได้ ถ้าคนที่ไม่มีตัวนะ แนะนำแบบนี้ 1 คือ เอารูดี้ไป เพื่อ ลด damage แล้วทำไมถึงต้องเอาเอสกับไอรินไป เพื่อเอาไปยืนเพื่อเร่ง damage ไม่งั้นตีไม่เข้า คือของผมมันไม่ได้แรงขนาดนั้น โอเคเนาะ ส่วนในรอนผมก็เอาไปเพิ่ม damage ให้ไปหลงตีแรงๆ เพราะ skill ล่างของไปหลงอะเตะครั้งเดียวตัวไหนก็ตาย คือเตะตัวไหนก็ตาย ถ้าเกิดใคร มีซิก40ก็ใช้ซิกได้นะ แต่ว่าไปหลงอะ มันอยู่ไว้3 turn เพราะศัตรูเมื่อกี้ มันไม่มีตัวเร่ง turn เลย ฉะนั้นใครมีเทโอก็เอาไปใช้ได้ เทโอ ไปหลง แล้วก็ กีพลังก็ใช้ได้ครับ 3ตัวนี้คุณอาจจะจบได้โดยที่ ไม่ต้องรีรูบี้เลย ไม่ต้องเสียบี้เลย ไอ้3ตัวนี้ยืนตีๆเลยก็ได้ skill นี้มาแล้ว ติดเดทไหมเนี่ย โคตรแรง โอ้โห หายหมด เอสตาย โอ้โห แม่งเอ้ย เฮ้ย2,500ติดบล็อก โอ้โห ติดบล็อก780โอ้ โอ้ มอเตอร์ไซค์เสียงดัง ไม่ได้อีกแล้ว หิวอีกเต็มหลอด เพราะแม่งพี่น้องเอ้ย ล่วงไปสักตัวก็ยังดี แล้วเบลวิก้ากันอะไรวะน่ะ เป็นฮิตเหรอ คือเบลวิก้ากันเป็นฮิตอ่ะ แล้วกระตุกกระตุก เบลวิก้า โอ้โห ติดเดทอีก เช็ดเค โอ้โห ไม่เข้าเว้ย โอ้ for fuck's sake สะท้อน 50% เลยอ่ะ ไอ้เย็ด แล้วเบลวิก้ากับเซอินนี่คืออะไร กันเป็น voice shield ด้วยเหรอ โอ้ ตายอันนี้ติดเด็ดหมด ปัง นั่นไง เจ็บยับอีกแล้วครับท่าน มาจัดทีมใหม่ละ เมื่อกี้ ผมเห็นแววแล้วเว้ย คือ ถ้าแพ้อะเสียรูบี้ โอเค รอบนี้เจอแน่ เอาใหม่ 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 มา เร่ง turn ก่อนตามสูตร แต่ว่าเร่ง2 turn ไม่เป็นไรช่างมัน แล้วเบลปิก้ากับ เซอินมันกันอะไรของมันนะ มันกันเป็นฮิตเหรอ อ่ะ โอ้โหติดเดทด้วย เนี่ยเห็นไหมมันกลายเป็นอะไรไม่รู้แหละข้างหลังอ่ะ ฮิวได้ฮิวไป ดูดิมันจะต่อยใคร ต่อยซิกโอเคต่อยถูกตัว กันได้กันไปเอาดิมา โอ้ตายอันนี้ มา สับคารอนด้วยคารอนฮิวไหม ต้องฮิวอยู่แล้วล่ะโอ้โหฮิตหายหมด เดี๋ยว ออก skill ไปกินฮิตไอตัวข้างหลังก่อน ดูดิ มันกินกี่ฮิตของมันวะน่ะ คือตัวหลังนี่ไม่รู้ว่ากันอะไรอ่ะไอสองตัวเนี้ยเนี่ยกันเป็นไว้ชิล กี่ครั้ง เฮ้ยรู้สึกมันจะไอ มันกระพริบละเฟย โอเคใช้เอ็ดไปก่อน นั่นแหละ โอ้โหแม่งบางว่ะเอาเว้ยตานี้มีลุ้นว่ะ ใครลงวะช่างมันไม่สนใจ skill เฮ้ยยกโล่ก่อนยกโล่ก่อน ยกโล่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 เออ นั่นแหละโอเคอยู่อย่าตีเอสกูบอกว่าอย่าตีเอส เป็นไรยังไม่ตายอย่าสปิดเอสจะตายนะเอส เอาไปติดเดสติดเดสโอ้โห แล้วมันจะตีเขาได้ไงมันไม่มีเอส แม่งฮิวอีกดีนะฮิวเป้าเดียวเอาใหม่เว้ย โอ้โหยังไม่ตาย โอ้แม่งเลย เอาวะลุ้นครับตอนนี้ ให้ดูดี้ทำหน้าที่ไป มา โอ้โห ยัง เกมยังไม่จบจะเพิ่งนับศพทหารเว้ยมา ยังเกมยังไม่จบน้อง เกมยังไม่จบเว้ยอย่าเพิ่งนับศพทหาร มามึงมามึงมา ขึ้นแล้วขึ้นแล้วฮิวได้ฮิวไป ไปลงจะตายแล้วเนี่ยสามเทิร์นได้ยังเนี่ย เอามาตี ไม่ตีไปหลงวะมันจะได้ตอบโต้ มา ไปลงตายแล้ว เหลือตัวเดียวแล้วมึงงานนี้มึงได้กดรูบี้แน่ เราจะได้อยู่ ไอทีมนี้พอโอเคอยู่ มาโอเคเต็มที่เลยเพื่อน เต็มที่เลยตายไหมเนี่ย ติดบล็อก ติดเด็ดด้วย ตีบ้านป้าฟันติดเด็ด ปวดใจปั๊บแล้วตีไปมันจะหิวไหมเนี่ยหิวนั่นไงกูว่าแล้วมึงโง่ ไอ้ซ่า ต้านทานริบบับ แล้วติดเดทอย่างนี้คืออะไร ต้องกดรูบี้หรือมารีอะ ไปอะไร10รูบี้ ไป มากดสิคะงานนี้รอเล่นต่อค่ะ ใช้รูบี้แค่10เอง มา มึงมากูเกิดใหม่แล้ว ขี้โกงแป๊บ ตายไหมมึงตายซะ กดรูบี้แม่งเลยเงินไม่ไหวแล้ว เปลืองกุญแจ มา โอ้โห บางเว้ย พอมีเอส ประคบนี่บางจิ๊บเลย โอเคเนาะ โอเค จบไปแล้วกับอีดันเจียนปวดประสาท เฮ้ย เหนื่อย อ่ะ ไปดูกันของรางวัลคืออะไร สัตว์ เฮ้ย ลงตั้งนานได้อะไรก็ไม่รู้ ไหนวะ มันคืออะไร เอาไปขายใช่ไหมไอ้นั่นอ่ะ ขออภัยนะที่พูดจาหยาบๆ แม่งขึ้นจริงๆ เมื่อขายใจรับ โห ก็ได้ตั้ง 50,000 นะ อะไรอย่างงี้ โอเคครับ ก็จบไปแล้วกับการรีวิวดันเจี้ยน ใหม่ ดันเจี้ยนอัศวินมังกร โอเคครับ ใครมีข้อสงสัยแนะนำเพิ่มเติม หรือใครมีข้อซักถามอะไรก็ คอมเมนต์ใต้คลิปไปเลย โอเคครับ ไปละ เอาไว้เจอกันคลิปหน้าครับ บ๊ายบาย
Get the crying dream 扉だけの理想街が雑音に溺れはしゃいでも僕は歌い。